สวัสดีครับเด็กๆครับ วันนี้ครูมามีการเรียนรูปแบบใหม่นะครับ ก็คือในยุคปัจจุบันเนี่ยเราก็รู้ว่าการนั่งเรียนในห้องเนี่ยนะครับในการเรียนคอนเทนต์เนี่ยมันไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้วนะครับ <coughs> ก็การเรียนในห้องมันควรจะเป็นการแก้ไขปัญหาร่วมกันมากกว่าอะไรเงี้ยครูก็เลย มาลองเสนอรูปแบบในการเรียนแบบนี้ดูว่าคือ เราหยิบคอนเทนต์ที่มันง่ายๆ เข้าใจง่ายๆนะครับ ให้เราเรียนรู้ก่อนนะครับ เพราะ เวลาเรา จับลงออนไลน์เนี่ยนะครับ เราสามารถดูที่ไหนก็ได้นะครับ ดูซ้ำกี่รอบก็ได้เพื่อให้เราเข้าใจมากขึ้น จะไม่ใช่แบบอะไรที่มันซับซ้อนนะครับ เป็นเรื่องง่ายๆ งั้นเราลองมาเรียนกันดูนะครับ ภายใต้ชื่อว่าเคมีมันสมองนะครับ การเรียนเคมีเนี่ยนะครับ พื้นฐานที่สำคัญก็คือ <coughs> เราจะต้องไม่ใช่จำนะครับ ต้องอาศัยความ เข้าใจ แต่เราอย่าปฏิเสธการจำนะครับ <coughs> จำนิดๆหน่อยๆเพื่อไปใช้ความจำนั้นต่อยอดไปหาความเข้าใจนะครับในการอธิบายต่อไป เรื่องการเปลี่ยนหน่วยโดยใช้ conversion factor เนี่ยนะครับ เราต้องดูความหมายก่อนคำว่า factor มันก็คือเศษส่วนนั่นแหละนะครับ ในทางคณิตศาสตร์ มีอยู่ประมาณ 5 step นะครับ ที่ครูสรุปไว้ให้นะครับ 1 ก็คือหา นะครับ 2 ก็คือให้ 3 ก็คือคูณนะครับ แล้วก็ 4 ก็คือตัด แล้วก็ 5 ก็คือตอบนะครับ โดยคำตอบนี้ต้องเช็คย้อนกลับไปหา step แรกได้นะครับ หรือท่องง่ายๆว่าหาให้คูณตัดตอบนั่นเอง เดี๋ยวเราดูตัวอย่างนะครับ เพื่อให้มันเข้าใจมากขึ้นนะครับ ตัวอย่างแรกมาเลย ตัวอย่างแรกก็คือคำถามถามว่า 3 กิโลกรัมเนี่ยมีค่าเท่ากับกี่ขีด เห็นไหมครับ เราต้องนึกถึงให้ดีนะ step แรกหา อะไรวะ หากิโลกรัม ถูกไหมครับ step 2ให้ อ้าวไม่ใช่สิ <laughs> สลับกัน หาขีด ถูกไหมครับ ให้อะไรมา ให้กิโลกรัมมา ถูกไหมครับ ฉะนั้น เราก็ต้องรู้ความสัมพันธ์ของ2หน่วยนี้ว่า กี่กิโลกรัมมันเท่ากับกี่ขีด กี่ขีดเท่ากับกี่กิโลกรัมนะครับ ความสัมพันธ์ของ2หน่วยนี้ ซึ่งเรารู้ตั้งแต่เด็กๆแล้วแหละว่า2หน่วยนี้มีความสัมพันธ์กันแบบไหน ไปเลยจากตลาดปั๊บนับดู 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีด ถูกไหมครับ นี่เราตั้งแต่รู้ตั้งแต่ประถมแล้วคือว่านะครับ พอเรารู้ว่า 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีดแล้ว เราก็สามารถ สร้าง factor ได้2 factor ครับ คำว่าสร้าง factor ได้2 factor ก็คือ <coughs> ง่ายๆหลักการสร้างซ้ายตั้งขวาหารนะครับ1 factor ลองดูนะครับ 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีดนะหยิบมาเลย 1 กิโลกรัมอยู่ข้างบน 10 ขีดอยู่ข้างล่าง เห็นไหมครับ เข้าใจนะ ที่สร้าง factor ฉะนั้นเราก็จะได้ 1 กิโลกรัมเขียนไป 1 กิโลกรัม หารด้วย 10 ขีด อีกอันนึง แน่นอนพอด้านซ้ายเรากิโลกรัมข้างบนถูกไหมครับ 10 ขีดไปข้างบนบ้างถูกไหมครับ หารด้วย 1 กิโลกรัม2 factor นี้เท่ากันนะครับ แต่ไม่สามารถตัดกันได้เพราะมันคนละหน่วยอะไรเงี้ยครับ 10 ขีด ส่วน 1 กิโลกรัม นั้นถ้าเรารู้ความสัมพันธ์ของ 2 หน่วยใดๆเนี่ยมีวิธีการสร้าง factor ได้ง่ายก็คือซ้ายหารขวาขวาหารซ้ายแค่นั้นเองนะครับ แต่เราไม่ได้เอา2 factor หรอกก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอา factor ตัวไหนไปตัดนั่นเอง นะครับหลักการดูแค่หน่วยอย่างเดียวง่ายๆนะครับ เริ่มนะครับ ฉะนั้น <coughs> วิธีการก็คือทำนี้ ดูนะครับ จากโจทย์จะเห็นว่า เขา ให้หาว่า3กิโลกรัมมีค่าเท่ากับกี่ขีด นั้น step แรกก็คือหาอะไรถูกไหมครับหาให้คุณตอบหาขีดแล้วก็เขียนไปขีดเท่ากับเท่าไหร่ให้อะไรมา เขาให้อะไรนะครับ เขาให้3กิโลกรัมมา หาให้5ให้ ไม่ใช่แข่งเรือนะครับ เอ๊ะใช่หรือเปล่าใช่แล้วกัน3กิโลกรัมเท่ากับกี่ขีดหาให้คูณ คูณเราต้องคูณด้วย อะไรครับ factor หรือเศษส่วนนั่นเองฉะนั้น เอาอะไรไปคูณดีนะ2ตัวนี้ <coughs> วิธีการลองดูนะครับ ถ้าเราเอาตัวแรกไปคูณ จะเห็นว่า กิโลกรัมกับขีดตัดกันไม่ได้กิโลกรัมเป็นกิโลกรัมยิ่งเป็นกิโลกรัมยกกำลังสองอีกฉะนั้นไม่ได้หน่วยที่เราต้องการแน่ๆถูกไหมครับฉะนั้น หน่วยที่แรกไม่ได้นั้นก็ต้องเป็นหน่วยที่2สิ ถ้าลองเอาหน่วยที่2ไปคูณปั๊บเห็นไหมครับกิโลกรัมตัดกิโลกรัมหายเหลือขีดซึ่งเป็นหน่วยที่เราต้องการโอ้โหง่ายมากเลยฉะนั้นวิธีการเลือก factor ที่จะไปตัดก็คือ เลือก factor ตัวที่มันไปตัดหน่วยที่เขาให้มาครับเหลือหน่วยที่เราต้องการนั่นแหละหลักการมีอยู่แค่นี้อันเดียวง่ายมากนะครับฉะนั้น คูณด้วยอะไรครับ10ขีดส่วน1กิโลกรัมถูกไหมครับ10ขีดส่วน1กิโลกรัม เพื่ออะไร เพื่อให้กิโลกรัมตัดกิโลกรัมหายไป เหลืออะไรครับ เหลือขีดซึ่งตรงกับหน่วยที่เราต้องการแล้วฉะนั้นพอตรงแล้วปั๊บตอบได้เลยครับก็คือ3คูณ10ซึ่งก็คือเท่ากับ30ขีดนั่นเองตอบได้เลย โอ้ง่ายมาก เห็นไหมโอ้สบาย ตัวอย่างถัดไป จะได้ไม่เสียเวลา คำถามคืออะไร คำถามคือ 500 มิลลิเมตรเท่ากับกี่เมตร 500 มิลลิเมตรเท่ากับกี่เมตร เราก็ต้องรู้ความสัมพันธ์ของ 2 หน่วย ระหว่างมิลลิเมตรกับเมตร โอ้แต่ว่าเรานึกไม่ออกสักทีเลย ไม่ยากครับ เราก็เปลี่ยน เป็นหน่วยที่เรารู้จักก่อน นั่นคือมิลลิเมตรให้เป็นเซนติเมตรก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยเปลี่ยนจากเซนเป็นเมตร อ่ะเราก็ต้องรู้ความสัมพันธ์ ต้องใช้2 factor อันนี้ factor ที่ 1 อันนี้ factor ที่ 2 เห็นไหมครับ กี่มิลเท่ากับกี่เซน กี่เซนเท่ากับกี่มิล โอ้ยท่องได้แต่แรก แล้วจับไม้บรรทัดขึ้นมาเลย ถูกไหมครับ 10 เซนติเมตร ไม่ใช่ดิ1เซนติเมตรเท่ากับ 10 มิลลิเมตร เห็นไหมครับ factor ตัวแรก ได้แล้ว factor ที่ 2 ล่ะ เปลี่ยนจากเซนเป็นเมตรใช่ไหม1เมตรเท่ากับ100เซนนะ ถูกไหมครับ ไม้ตัว T ที่เราใช้เขียนแบบนั่นเอง ฉะนั้นตาม step เลยครับ หา เมตร ให้ 500 มิลลิเมตรมา ถูกไหมครับ คูณ แน่นอนเศษส่วนอะไรล่ะ step แรกเราจะเปลี่ยนจากมิลลิเมตรให้เป็นเซนก่อน ถูกไหมครับ ฉะนั้นมิลลิเมตรต้องอยู่ตรงไหน ข้างล่างแน่นอนจะได้จัดการหาย ถูกไหมครับ เซนติเมตรต้องอยู่ข้างไหน อยู่ข้างบนแน่นอน ถูกไหมครับ ความสัมพันธ์ว่าไงนะ ตรงนี้1เซนติเมตรเท่ากับ 10มิลลิเมตร ถูกไหมครับ เพื่ออะไร เพื่อให้ มิลลิเมตรตัดมิลลิเมตรหาย อ้าว ได้เซนละ ถูกไหมครับ แต่เซนยังไม่ใช่หน่วยเมตรอ่ะ ยังไม่ใช่หน่วยที่เราต้องการ ก็คูณต่อไปอีกครับ อยากได้หน่วยไหนก็คูณด้วย factor เปลี่ยนหน่วยต่อถัดไป นั้นเราจะเปลี่ยนจากเซนให้มันเป็นเมตร เราก็ต้องใช้ factor ที่ 2 เมตรไปหาเซน เซนไปหาเมตร ใช้หน่วยไหนล่ะ แน่นอน เซนต้องหาย นั้นเซนต้องอยู่ข้างล่าง ถูกไหมครับ เมตรต้องอยู่ข้างบน ความสัมพันธ์ว่า 1 เมตรเท่ากับ 100 เซน เพื่ออะไร เพื่อให้เซนติเมตรตัดเซนติเมตรหายไป เหลืออะไรครับ เมตร ซึ่งตรงกับหน่วยที่เราต้องการ พอได้หน่วยที่เราต้องการปั๊บ ตอบได้เลยครับ ว่ามีค่าเท่ากับ 500 ถูกไหมครับ คูณ 1 แล้วก็ไม่ต้องคูณหรอก ถูกไหมครับ ส่วน 10 ส่วน 100 นะครับ ซึ่งตัดกันปั๊บ ก็ได้ 5 ส่วน 10 ซึ่งก็คือ 0.5 เมตร นั่นเอง ง่ายไหม โอ้ สบายนะครับ อ่ะ ตัวอย่างสุดท้าย ย้ำกันอีกที ฝึก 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 ดูจากตัวอย่างเราต้องไปหาแบบฝึกหัดทำด้วยนะครับ ตัวอย่างสุดท้ายถามว่า โอ้ อะไรเนี่ย 300 เราเป็นกี่รัก โอ้โห อันนี้ เปลี่ยนจากเราเป็นรักเลย เพราะว่าโจทย์ให้หารักถูกไหมครับ เราเคยหารักกันนะ ถูกไหมครับ ปัจจุบันก็หาอยู่ใช่ป่ะ <laughs> ฉะนั้นเวลาเราเปลี่ยนเราให้เป็นลักเนี่ยนะครับ ตามสเต็ปของเลยก็คือ เราก็ต้องรู้ว่า เอ๊ะกี่เราเป็นกี่ลักกี่ลักเป็นกี่เราอันนี้ครูกำหนดให้แล้วกันนะ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ครับ อ่ะครูกำหนดนี้กัน2เราเท่ากับ1ใจ นี่1ใจเท่ากับ2เรานั่นเอง มีมากกว่านี้ไม่ได้นะครับ เพราะอะไร เพราะถ้า2ลักเมื่อไหร่จะเท่ากับหลายใจนะครับ ก็เท่ากับ3ใจ นี่คือคำทวนหมดมาให้นะ ฉะนั้นตามสเต็ปเลยหาลักครับ ให้อะไร300เรามา เอาอะไรมาคูณล่ะ เราก็ต้องเปลี่ยนเราให้มันเป็นลักไง เฮ้ย แต่เราเป็นลักมีไหมอ่ะ ไม่มี มีแต่เราเป็นใจ ฉะนั้นไม่ยากครับ เราก็เปลี่ยน เราให้มันเป็นใจก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนใจให้มันเป็นลักนั่นเอง นะครับ ดังนั้นเปลี่ยนจากเราเป็นใจ เตอร์เปลี่ยนหน่วยเลย เราอยู่ข้างล่างนะ ถูกไหมครับ เราอยู่ข้างล่าง คิดเรื่องอะไร อะไรอยู่ข้างบนครับ เปลี่ยนจากเราเป็นใจ ใจก็ต้องอยู่ข้างบน ถูกไหมครับ <coughs> อย่าว่าใจอยู่ที่เธอนะครับ ได้ความสัมพันธ์ว่า1ใจเท่ากับ2เรา ทำไมเอาเราไว้ล่างอ่ะ ก็ให้เราตัดเราไง จะได้เหลือใจ ถูกไหมครับ พอเหลือใจเสร็จแล้วปั๊บเช็คดู อ้าว ใจยังไม่ใช่ เราไม่ได้หาใจ เราหารัก คูณต่อ ถูกไหมครับ เอาอะไรไปข้างล่างครับ เอาใจไปข้างล่าง เอารักไว้ข้างบน เท่าไหร่นะ2ลักเท่ากับ3ใจ เอ้า ทำไมเอาใจไว้ข้างล่างล่ะ ใจจะได้ตัดใจครับ เหลืออะไร จะได้เหลือลัก ถูกไหมครับ เราก็เช็คดู โอ้โห เหลือลักแล้ว ตรงกับลักที่เราหาอยู่พอดีเลย นั้นตอบได้เลยครับ คือ 300 คูณ2คูณ1ไม่ต้องนะ คูณ1หาร1ไม่ต้องนะครับ เป็นคุณสมบัติเป็นเอกลักษณ์ของมันอยู่แล้ว คูณ2หาร2หาร3นะครับ โอ้ อันนี้ตัดได้ง่าย ตอบได้เลย2ตัด2 3ตัดเหลือ100 ฉะนั้นคำตอบก็คือ100ลัก เห็นไหมโอ้ สบายมาก เห็นไหมครับ ฉะนั้นฝากไปฝึกต่อนะครับ นั้นเราจะมองเป็นหน่วยไหนก็ได้ ขอแค่เรารู้พวกอัตราส่วนพวกนี้ ซึ่งเรารู้ได้ไงอ่ะ อ๋อ ไม่ยากเลย ก็เปิดดูสิครับ Google ก็มีถูกไหมครับ เซิร์ชไม่ต้องจำ นะครับ <coughs> แล้วในห้องสอบอะครู ก็เราก็ฝึกไป ฝึกไปเรื่อยๆ ฝึกไปเรื่อยๆ พอฝึกไปสักพักอะเราไม่จำเป็นต้องนั่งท่องเลยครับ มันจะจำได้เองโดยอัตโนมัติ ถูกไหมครับ